โค้ชครับทำไมเดาะบอลยากจังเลย มีวิธีง่ายแนะนำไหมครับ ลองทำรูปแบบนี้ดูนะ ฟุตบอลปกติเราเดาะเนี่ยเราก็จะเดาะโยนแล้วก็เดาะในลักษณะแบบนี้ธรรมดาใช่ไหมในรูปแบบนี้เนี่ยอยากให้เราทำการเดาะแต่ว่าเราเนี่ยทำการย่อต่ำๆย่อต่ำๆแล้วเดาะบอลเหรอครับ ย่อเนี่ยก็คือโค้งตัวไม่ได้โค้งไปมากนะแต่คือโค้งรู้สึกว่าเหมือนตัวเราเนี่ยมี balance ที่ดีเราก็ลองฝึกเดาะง่ายๆก่อน ให้โดนจุดกระทบเหมือนเดิม โดนให้ลูกบอลเนี่ย หมุนเข้ามาหาตัวเหมือนเดิม รู้ไหมว่าทำไมผมถึงให้ฝึกเดาะแบบก้มต่ำๆเพราะว่าการเดาะก้มต่ำๆเนี่ยเป็นการสร้าง balance ในการเดาะบอลที่ดีที่ยังเดาะบอลแล้วยังรักษา balance ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยเดาะให้บอลเนี่ยสูงเกินไปทำให้บอลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในการควบคุมซึ่งการเดาะแบบย่อต่ำๆเนี่ยมันจะเป็นการใช้เดาะแค่ช่วงแรกเฉยๆก็คือเป็นช่วง 5-10 ครั้งแรกถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมรักษา balance ในการเดาะได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถเดาะในรูปแบบธรรมดาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดาะช่วงแรกเนี่ยเราต้องรักษา balance เราให้ได้เพราะบางคนเนี่ยรักษา balance ไม่ได้พอตอนเดาะช่วงแรกเนี่ยบอลมันก็โยกไปเยอะมาเนี่ยถ้าเรารักษา balance ได้เมื่อไหร่เนี่ยการเดาะบอลเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากของเราเลยพูดอย่างนี้ผมเดาะย่อต่ำๆตั้งนานแล้วพูดเหมือนง่ายแต่ว่ามันต้องใช้เวลาฝึกลองดูนะถ้ามันฝึกเริ่มได้5ทีเนี่ยขึ้นไป10ทีขึ้นไป20ทีขึ้นไป100ขึ้นไปพันขึ้นไปเรื่อยๆเราเนี่ยจะได้ทักษะเพิ่มขึ้นจากการเดาะบอลอย่างแน่นอน